ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับทำไมครับในวันนี้เรามาอยู่กันในโลกของดาบพิฆาตอสูร โดยผมจะกลายเป็นอสูรพร้อมให้เหล่า hunter สองคนมาลุมฆ่าภายใน สามสิบ นาที โดยเหล่า hunter นั้นจะมีเข็มทิศเพื่อคอยบอกตำแหน่งว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ หากพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคนะครับนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft กันอีกแล้ว ครับผม เย้ฮูฮูนะครับนะก็มากันอีกแล้วนะครับผมสับ Minecraft อีกเช่นเคย และในวันนี้เรามากันใน Minecraft Manhunt Demon Slayer กันอีกแล้วอ่าซึ่งในวันนี้เนี่ยครับผมนะเราก็จะมาเล่น Manhunt กันเช่นเคยกับเพื่อนอีกสองคนอ้าวแล้วมันไปไหนกันหมดวะ คือไปไหนกันหมดโอ้โห ลงมาลงมาเอา
เออ อ้าว เฮ้ย
นะก็โอเคเราสับกติกาในวันนี้นะครับนะผมเนี่ยจะมาเล่นเป็นอสูรบ้างเว้ยเออคือแบบเห็นครั้งที่แล้วก็สงสารไงคือรู้สึกว่ามันจะเท่าไหร่กันเชียวว่าเล่นเป็นอสูรนะฮะฮะมันจะเท่าไหร่กันเทียวส่วนเพื่อนผมอีกสองคนเนี่ยก็จะเป็นเหล่าเสาหลักนะครับคือที่ต่อให้เป็นเสาหลักเพราะว่าเราจะไปหามนต์อสูรโลหิตเนี่ยมันยากครับนะผมก็เลยขอของเริ่มต้นเป็นนี่เว้ย นี่ดาบของโคคุชิโบนั่นเองอ่าซึ่งในเมื่อพอแบบเห็นดาบโคคุชิโบเนี่ยก็กลัวมันจะโหดเกินไปครับนะก็เลยต่อให้เพื่อนผมทั้งสองคนเนี่ยเป็นเหล่าเสาหลักไปเลยนะครับนะคนนึงก็เป็นเรโกคุส่วนคนนึงก็เป็นซานิมิไปนะครับนะก็นะต่อให้ขนาดนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมอุ้ยเอาแล้วนี่แล้วนี่จากไหนเนี่ยฮะจากไหนจากไหนจากไหนใช่เรื่องไหมนะแล้วก็สิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ยวงจะบีบมาเหลือสามร้อยบล็อกนะแล้วก็มีเวลาให้ตบกันห้านาทีนะแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะกันไปในครั้งนี้นะครับโอเคแล้วไอ้นี่อีกอะโอเคมาทุกคนพร้อมยังฮะ
อืม ไม่ใช่ อาอุ๊ย อุ๊ย ๆ ๆ เอาแล้ว นี่มึงมอง Ender
พร้อมแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขอออกตัวก่อนสามสิบวินะฮะห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วครับผม
หนึ่ง
โอเคไปแล้วตอนนี้ขอออกตัวก่อนละกันนะครับนะสามสิบวินาทีโอเคเรารีบไปนะเรารีบไปไกลจากตรงนี้ก่อนรีบไปจากนี้ก่อนนะ
รอก่อน จะไปไหน จะรีบไปไหนเดี๋ยวๆ
เออใจเย็นใจเย็นสลักใจเย็นรอก่อน
ๆ ๆ ป่ะ ๆ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
รอก่อน
นี่ครับ มานี่เราต้องไปหาศูนย์ฟาร์มก่อน เก้า
เอ้ยอย่าเพิ่งรีบดิสามสิบวิรอก่อนสามสิบวิ
อ๋อไม่ก็รอเขาไม่รอเขาก่อน สามสิบวิ
เออแหมคุณก็รีบเกินนะฮะโอเคนะเดี๋ยวเราจะต้องรีบตัดไม้กันนะโอเคผมมาเริ่มจากการตัดไม้ก่อนเลยแล้วกันนะแต่ว่าจะบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวในครั้งนี้คือว่าเราเนี่ยต้องคอยระวังเหล่าอสูรเอ้ยไม่ใช่อสูรสิเราต้องระวังเหล่าเสาหลักด้วยด้วยด้วยเสียงอะไรตกใจนะ
สิบวิเปล่าใจเย็นรอก่อน อ๋อ ศูนย์มันคือ มันจะเป็นอย่าง เสียงอะไร
คือจะบอกว่าถ้าถ้าเกิดเราไปเจอแบบเหล่าเสาหลักขึ้นมาเมื่อไหร่ก็แตกครับผมนะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นอสูรแล้วนะเจออสูรไม่เท่าไหร่เจอเสาหลักเท่ากับตายครับผมนะแหมคือแบบแค่ปะหน้ากันก็ตายแล้วนะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมี skill ของโกคุชิโบก็จริงแต่ว่าเราก็แบบไม่ได้โหดถึงขนาดตบกับเหล่าเสาหลักได้นะครับโอเคมาข้ามหมูกันเลยโอเคนี่มีอาหารอยู่นี่โอเคมาเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูไว้ว่าการเอาชีวิตรอดแบบอสูรเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับโอเคตอนนี้เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะครับ
รู้เลย
เจอบ้านกับเจอปราสาทแล้ว
เออมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแหมเท่าไหร่กันเชียวนะฮะเฮ้ยข้างหน้ามีบ้านนี่ข้างหน้ามีบ้านเป็นหมู่บ้านเอ้ยหมู่บ้านที่รักเราโอเคเจอแบบนี้ของถนัดครับผมนะโอเค
อะไรรู้ นี่เราเอาจริงยังเนี่ย
รีบเข้า เฮ้ยเอาจริงแล้ววะนี่นี่มาทันสามคลิปแล้วนะ
คลิปนั้นเออ
ผมผมลองลองเอาจริงอยู่อ๋อต่อต่อให้นะอุ้ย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 เซนสึเซนอิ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 สึ
ต่อให้ไหมล่ะ อะไร อะไร
เอาตัวนี้เราไม่สู้เข้าเราไม่สู้ตัวนี้เรา
เซนอิสึเซนอิสึเซนอิสึ
เฮ้ย
ไม่สู้เข้า
เซนอิสึ
เรา
เราไม่สู้เราไม่สู้
เซนอิสึโอ้ชิต โอ้ชิตไม่ไม่เซนสึอย่า
เข้า
ไปก่อนนะ
อย่าอย่าอย่า
เรายังไม่แข็งแกร่งพอเข้าเราไม่สู้
รถไฟเฮ้ย
อย่าอย่าโอ้โอ้นี่ไงจนได้นะเอาแล้วไงเอาแล้วไงจนได้นะ
เออ เฮ้ย ลงมาแล้ว
โอ้
เข้าลงมาแล้วเข้าลงมาแล้วลงมาแล้ว
เนี่ยขนาดคุณเป็นแบบขั้นสูงผมยังไม่รอดเลยนะโอเคอุ้ยเราเราผมอยู่ไม่ได้ท่านผู้ชมผมอยู่ไม่ได้ตัวนั้นอยู่ไม่ได้อุ้ยทันจิโร่ไม่ทันจิโร่ไม่ไม่มันไม่ได้สนใจเราอ่ายัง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 ไม่ไม่พลาดหรอกไม่พลาดโอเคอย่างงี้เราลงเหมืองเลยดีกว่านะครับนะเออคือแบบอันตรายมากบอกเลยนะอยู่ไม่ได้ข้างบนบทอะบนบทอยู่ไม่ได้โอ้น่ากลัวมากเฮ้ยแต่อาหารไม่พออะเกินโอเคผมเจอผมเจอไอ้นี่แล้วอะไรอาหารเราค่อยว่ากันฮะอ่ะค่อยว่ากันตบตบสเกลก่อนโอเคเปิดบ้านเออโอเคเปิดบ้านเปิดบ้านมาเปิดบ้านเออ
แบน Legendary Sword อุ๊ย อา ไม่ไม่ เข้ามาดูเลย เฮ้ย ๆ Enderman เหี้ย
เออโอเคอสูรไม่ฆ่าเรานะฮะมา
กูตีกับ Enderman ว่ะ
งั้นเอางี้เดี๋ยวผมจะทำการอ่าทำที่ขุดก่อนแล้วกันมาเริ่มการเอาชีวิตรอดนะครับผมเกม
เจอบ้าน
เฮ้ยมันเยอะ
นะเราได้เหล็กเราได้หินแล้วโอเคครับนี่โอเคนะเอ้ยตอนนี้
นี่ใครวะ
โอ้ย
ผ่านไปสามนาทีแล้วครับผมสามนาทีโอเคถือว่ายังเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับผมนะ
โอ
โอ้ได้เลือดเจ้อเลือดมูซันด้วยแต่ว่าเราไม่ใช่อสูรมาเสียดาย
ไป
กินเลยเปล่าเราจะเป็น
เออเอ้ยโอ้โหคุณพูดผมเจอเลยนี่เจอเลยพอดีเลยเอ้า
นี่
นี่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 โอเคแบบนี้ได้เรื่องมาสองอันได้มาสองอันแล้วก็โดบไปครับนี่โดบไปเลยสองอันเดี๋ยวขุดต่อมานะขุดต่อผมขุดโคก่อนโอเคขุดไปครับผมขุดไปขุดไป
เจออสูรมือ
เออมือตบสิลองตบสิ ลองตบดูดิน่าจะตบได้นะโอเคหวังว่าครั้งนี้เราน่าจะรอดนะต้องรอดแหละนะเราเป็นโกกุชิโบขนาดนี้เนี่ยเออเราสลักกันไม่เท่าไหร่หรอกครั้งเนี้ยอย่าลืมนะเป้าหมายคือการฆ่าผมนะฮะไม่ใช่แบบไปตบกับอสูรเพลินนะเหมือนครั้งที่แล้วนะฮะ
โอเค เป็น โอ้โฮ เป้าหมายคือดี แล้วมันเป็นกลางคืนด้วย อยู่ในป่าด้วย
โอ้โห
ทำเลดีนะเนี่ย
ทำเลดีเลยสักพักโดนลากเข้าไปนะฮะครับเตาเผาดีกว่าครับเตาเผาอ่ะฮะ
ไม่ อืม ชิบหายเสียง
เผาผมเผาอาหารก่อน
เอาเสียงอะไร
เกลยิง
เผาอาหารโอเคระหว่างรอเผานะฮะเราลงถ้ำดีกว่าครับผมต้องหาเพชรหาเพชรแต่ผมไม่เคยเจอว่าไปแล้วผมยังไม่เคยเจอเพชรใน Manhunt เลยนะโอเคแต่ว่าไม่แน่นะครั้งนี้อาจจะเจอก็ได้นะครับโอเคเอางี้ผมเปลี่ยนเป็นนี่เลยอ่ะนี่ผมเปลี่ยนดาบใหญ่เลยดีกว่ามา เออไว้ได้แบบพร้อมตบทุกคนนะฮะอาหารเผาเสร็จยังผมว่าผมจะเผาเหล็กต่อนะฮะโอเคอาหารเสร็จแล้วผมเผาเหล็กต่อเลยโอเคแต่อาหารแล้วครั้งนี้น้อยมากอ่ะไม่น่าจะพอนะ ไม่เป็นไรน่าจะพอประทังชีวิตได้อยู่นิดนึงนะฮะค่อยไปนะฮะค่อยไปค่อยไป
โอ้โฮ Creeper ผมขอโทษได้เปล่าล่ะ หาย
creeper คุณยังไปหาเรื่องเหรอเนี่ยฮะ
โอ้ ใครจะไปอยากยุ่งกับ Creeper ล่ะครับเฮ้ยตัวอะไรทำโอ้เหี้ยอะไร
โอเคโอ้ยบอดมุซันอีกแล้วได้เรื่องมุซันอีกแล้วทำไมมันดีจริงว่าเป็นอสูรเนี่ยชีวิตดีดี
โอ๊ย ที่ทำไมครั้งที่แล้วเรามันแบบ นะ
เออครั้งนี้แล้วคุณทำอะไรเนี่ยผมโบทนี่ได้แล้วนะได้แข็งแกร่งขึ้นแล้วเอาว่ะเป็นอสูรแข็งแกร่งขึ้นแล้วถ้าเป็นอสูรเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขึ้นไปล่านะท่านผู้ชมเราก็แค่แบบอยู่ในถ้ำแล้วก็แบบหาของอะไรเงี้ยหาเรื่องมุซันนะมันก็ได้เหมือนกันนะมาเป็นทางที่ดีนะเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าเป็นนักล่าอสูรเนี่ยมันต้องแบบต้องเป็นฝ่ายเออต้องเป็นฝ่ายแบบ
ทำไมคุณ คุณด คุณโดนสุอา เราทำ ต้องล่าอสูร <chuckles>
ต้องวิ่งหาอสูร
ไปฟาร์มอสูรไง
นักล่าอสูรก็ต้องล่าอสูรไง
เออ
ต้องช่วย Kanao ต้อง อุ๊ยเหี้ยรถไฟเหี้ยอะไรคือรถ
อสูรก็วิ่งหนี
รถไฟอะไร What the fuck รถไฟไล่หลังกูแล้ว กูไปแล้วจ้า คืออะไรวะโอ้ยเหี้ยรถไฟเต็มมูเต็มมู
คือฟังเสียงรู้เลยนะตัวอะไรนะ โอเคเราได้เหล็กมาแล้ว ผมครับหมวกเลยแล้วกันหมวกกับรองเท้านะฮะ โอเค หมวกกับรองเท้า
เฮ้ย
ครับอะไรดี เฮ้ย
โอเค
creeper อืมนั่นไง
ไอ creeper ว่ะ <chuckles> เฮ้ย creeper
นั่นไง ครบชุดครับผมนะตอนนี้ โอเค ผมว่าแค่นี้จะพอได้เราต้องไปหาอาหารแล้วนะฮะ อาหารไม่พอ โอเคพอจะยัง โอเคนะแล้ววันนี้เรายืนรอแบบเรานั่งรอชิวๆก็ได้นะ แบบกระดิกเท้ากินกาแฟรออะไรเงี้ย
อ๋อ
เออคือแบบนั่งรอเลยนะฮะ
อะไรนะ
โอเคมาตอนนี้ผ่านไปเกือบจะสิบนาทีแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่า สิบห้านาทีสุดท้าย border จะบีบนะครับ โอเคมา ผมว่าแค่นี้พอละ ได้ผมออกดีกว่านะฮะ เราถึงเวลาออกล่า ไม่สิ ไม่ใช่เวลาออกล่าสิ คือเออเราก็ต้องเอาชีวิตรอดนะ ค่อยๆไปนะ เราต้องหาอาหารก่อน หาอาหาร โอเค มีคามานุเอะ ไม่ใช่คามานุเอะ ตัวอะไรวะ จำไม่ได้ ยาฮาบะ อ๋อ ยาฮาบะ โอเค แต่ยาฮาบะไม่กลัวนะ ยาฮาบะเราไม่กลัวเพราะว่าเป็นพวกเรา โอเค ยาฮาบะ แต่นี้มีอาหารไหม ไม่มี ผมอยากจะกลับไปที่ไอหมู่บ้านมากเลยอะ
รู้ไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหน อยู่ไหนก็ไม่รู้
ถ้าจะกลับได้หมู่บ้านนี่คือแบบรวยเลยนะฮะ แต่ว่ามีเซนสึอยู่อะ ผมไม่รู้ว่าจะสู้เซนสึได้ไหม
ไม่รู้
แต่ว่านั่นก็น่าลองนะ
อยู่นะแต่อยู่ไหนไม่รู้
เซนสึอะ
ไม่ได้หรอกตังกูพูดแค่นี้แหละ คราวที่แล้วกูผ่านแล้วแหละ
โอ้ไอ้คุณก็นั่นมันคุณไง ผมแบบไม่มีฝีมือไง
ขนาด
มันไม่ถึงขั้น
โอเคโอเค
ไม่ถึงขั้นไง
ได้ได้
ไปเราแต่เราต้องระวังตัวนิดนึงนะฮะ แหมผมก็ไม่ได้แบบจะเข้าไปอะไรขนาดนั้นนะ แค่แบบเข้าไป
เออเข้ามา
ทักทายนิดนึง เราต้องเข้าไปเว้ย
มีอสูรสองตัวอยู่
เราต้องทำเพื่อปากท้องของเรานะฮะ ไม่งั้นเราไม่มีอาหารกิน โอเค
มึงกินเนื้อเซสึทำไม
เข้าไป
กินเนื้อเสียนิดเลย
ทุบ
ถ้ากินเลือดป่ะ
เอ้ยงั้นคุณเอามาให้ผมก็ได้นะ
กินเลือด
คุณไม่กินอ่ะ คุณเอามาให้ผมนะ เออ เอามาให้ผมก็ได้เนี่ย
มาเอาดิ
ตามตามเข็มทิศมาเลยตามเข็มทิศมาเลย
เดี๋ยวมันมาเอาเลือดป่ะตามมาตาม
เออ เออ เฮ้ย โอเค ผมต้องเช็คลีนฮะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ไม่มี โอเค ไม่มีแบบนี้ อาหาบ้าน น่าจะบ้านนี้ บ้านนี้ใช่ไหม ใช่ครับผม นี่ โอเค เรียบร้อยครับผมนะ แค่นี้ก็อิ่มไปครึ่งชาติครับผม เออ ไม่ต้องหาอาหารแบบชีวิตมันดีๆนะฮะ ปึ๊บอย่างนี้
สรุปมันกินเนื้อ
ฮะเดี๋ยว
เริ่มดึกแล้ว อสูร <unintelligible>
ไม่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 ใช่เดือดเสือไม่ใช่เดือดเสือใจเย็นนะ อันนั้นก็โหดร้ายเกิน โอเค มา ได้แล้ว เอาแค่นี้ก็พอนะ สี่สิบชิ้น น่าจะเพียงพอสำหรับ
เฮ้ยไปช่วย ไปช่วยไปช่วย
นาที
เอ๊ะ มีคนกำลังตีอะ อสูรอยู่ ต้องไปช่วย
ให้ผมช่วยเปล่าให้ผมช่วยเปล่าผมช่วยได้นะ
เลือด แต่ถึงช่วยอสูร
เมื่อกี้ยังตีกันอยู่เลย อ้าวหายไปไหนแล้ว
ใช่ ตอนนี้ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะฮะนะสิบนาทีก็ หรือว่าผมจะทำการ อ๋อ นี่ไงเจออาหารอ่ะ เอ้ยจริงไม่ต้องหาอาหารแล้วนะ อันนี้มีเหมืองไหม ไม่มี ไม่มีเนี่ยแมสเกลก็แบบสเกลยิงมาเถอะนะ ไม่กลัวนะครับนะ เออ มาเถอะครับผมยิงไม่กลัวนะฮะ ยิงไม่เข้าด้วยซ้ำนะ เออ เดี๋ยวแบบนักล่าอสูรวิ่งมาเจอไง เออ คือแบบถ้าสองคนนั้นมาเจอก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่านักล่าอสูรจำเป็นมาก็เรียบร้อยแตกนะครับ อ่า ตรงนี้มีเหมืองอยู่ โอเคงั้นผมลงเหมืองแล้วกัน
ดูมันด่าเรา เรายังไม่ได้นะ
เออลงเหมืองไม่ไม่ได้ด่าแค่แบบพูดลอยๆ
อ๋อ
เออ พูดลอยๆเฉยๆนะ
ไม่โอเคได้
โอเค เพราะว่ามันก็แบบผ่านมาสาม part แล้วนะ เออ
อ๋อโอเคได้
ไม่ผ่านไปสาม part แล้วไม่ชนะสัก part
เฮ้ยชนะไปอยู่ part นึงแต่นั่นคือแบบผมพลาดเองนะฮะเราได้เลือดอีกแล้วเลือดมุซันนะ
เก่ง
นี่โดบไปยาวๆได้ครับนะโอเคโดบเข้าไปโดบเข้าไปโดบเข้าไป เออ โอเค ตอนนี้ผมมีหนึ่งแถบกับอีกหกหัวใจแล้วครับผม ไม่มีเลือดแต่ผมเจออสูรไปเยอะไปหมดเลยเนี่ย ไหนคุณบอกไม่เจอฮะ นี่ไปมาก็เจอแต่อสูรเนี่ยเต็มไปหมดเลย โอเคนะนักขอได้แบบนักล่าอสูรก็ได้นะ มา ล่าอสูรก็มาเถอะครับผม แต่ว่ามันไม่มีอะสิ อุ้ยทันจิโร่ ขอโทษ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นักล่าอสูรคนนี้ ไม่ใช่นักล่าอสูรคนนี้ คือถ้าจะธรรมดาธรรมดา
ใครก็ได้เหี้ย
ธรรมดาไม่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 ทันจิโร่นะโอเคอย่านะเกือบแล้วมันก็เกือบพลาดแล้ว
ตัวเงินตัวทองไล่เฮ้ย
โอ้
ฮะ
ฮะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจโอ้ท่าหน้าสุดนี้แหมจู่โจมไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมได้โจมไม่ทันตั้งตัวนี้เปิดปราณจันห้าใช่ปะเออเรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นเลยใจครับผม
คือ
โอ้โฮ
โอ้
ถึงล้อกู
โอ้โห
ไปไหน เจอไหนไม่ไป เจอไหนไม่เจอ เจออากาสะ แล้วเป็นใคร เป็น Rengoku
โอ้ยเหี้ยเหี้ยแมงมุม
โห ดูชะตากรรมนะฮะ
โอ้ยแมงมุม
เฮ้ย เราเข้าไปใส่เดี่ยวมันหน่อยไหมอะ
ระวังระวังนะระวังกลายเป็นโดนัทนะ
อะไร
เราต้อง
ระวังกลาย
อะไร
เข้าไปใส่เดี่ยว
เป็นโดนัทนะ
แมงมุม
มันหน่อยไหมอะ ไม่เท่าไรหรอก
เออสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม
นี่ไง มิซูโนะเอะแล้ว
โอเคผมไม่รู้ว่าผมไล่เก็บนักล่าสุดรอแล้วกันนะนี่ครับผมนี่ฟันรัวๆนะฮะเฉยๆนะโอเคไม่เป็นไรนี่ไงกว่าที่ก็ตายแล้วนะครับน้องๆคือแบบจะโกงไปไหนวะแล้วก็โอ้โอ้ใครกระคุใครกระคุอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละเออเออ
เนี่ย
อืม
โอ้จะตายจะตายจะตายแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไม่ดีละไม่ดีละมันไม่ดีละมันไม่ดีละมันไม่ดีละไม่ดีละมันไม่ดีละมันไม่ดีละไม่ดีละไม่ดีละ
อะไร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  ตังตังข้างหลังมึงข้างหลังมึงข้างหลังมึง ข้างหลังมึงกูหลังมึงกู
ไม่ดีละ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 มันไม่ดีไม่ดีแล้วเอ้ยไอ้ข้าใจเย็นข้าใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะคุณกล้วยใจเย็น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 ไม่ดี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 
ตังเหลือครึ่งหัวใจเหลือครึ่งหัวใจ ตัง เหลือ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตายไม่เอาไม่เอาขอโทษขอโทษผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ
โอ้โฮกี่ตัววะเนี่ย
โอ้ โห โอ้
มาเจอกันได้ยังไงวะเหี้ย
โห my god รอดไปได้ไงโอ้
เฮ้ย เจออสูรมือด้วย
my god
เซนิสึกำลังพูดอยู่เลย
โอ้ my god
อี
ไม่เข้าไป
แม่งโหด
โตเกีย
ไม่เข้าไป
จริง
ได้อย่างไรกัน ไอ้ตรงนี้นี่มันเป็นแหล่งฟาร์มอสูรชั้นดีอย่างนิวซีแลนด์เลยนี่หว่า
จากนิวซีแลนด์ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
แต่ถ้าคุณซันมิคล่องเจอใหม่ได้นะจริงซันมิอ่ะซัน
ไอ้
มิก็แบบเออมามาเจอใหม่ได้นะ
Thunderbird Life Fire
โคคุชิโบด้วยเออ
แต่แบบขอเจอตัวเดียวนะ
เจอโคคุชิโบด้วย
อย่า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 แบบพาเพื่อนมานะฮะมามามาคนเดียวเหรอโอเคมาตอนนี้สิบห้านาทีแล้วครับนะ
ที่ไหนกันเพื่อน
border บีบเรียบร้อยครับนะโอเค border กำลังบีบชั้นเอ่อสามร้อยบล็อกโอเคงั้นผมไม่ค่อยอยากจะลงเหมืองเท่าไหร่มันน่ากลัวโดน
นี่ไง
Locate me please locate me
นี่ไง
คานุโกะแล้ว
เอาพิมพ์
เดี๋ยวนะแล้วถ้าคุณแล้วคุณโดนอุซุยตบตายเนี่ย
ผ่านโง่
ถามจริง
เขาเรียกว่าแหล่งฟาร์มอสูรชั้นดีจากนิวซีแลนด์
โง่
แหล่งฟาร์มอสูรชั้นดีแต่คุณเป็นเสาหลักนะฮัลโหลแล้วผมว่านี่หมดแล้วผมว่าเรานี่เราขึ้นภูเขาด้วยกันท่านผู้ชมขึ้นภูเขาเนี่ยโอกาสได้เลือดเยอะกว่านะฮะโอเคนี่ไงเลือดเลือดเอาเลือดมาการเลือดอีกการเลือดมากกว่านี้อีก
โอ้โห เอา เอา
คิดยังไงกับ
โอเค
สู้
ฟาร์มไปฟาร์มมาก็กลายเป็นเสาหลักไปเลย
โอ้โห
<chuckles>
รอดจากอสูรมาแต่ตกเขาตายโอเค
โอเคก็หมดแล้วข้างล่างโอ้มีคาราโอไม่เอาดีกว่านะฮะเราจะไม่ยุ่งนะฮะมีหน่วยค่าสูงนิดนึงนะโอเคไม่เป็นไรนะผมว่ายิงแค่เราอยู่เฉยๆเนี่ยก็ชนะแล้วท่านผู้ชมเราแบบไม่ต้องทำอะไรมากนะฮะเราแบบยืนรอเลยนะโอเคไม่เป็นไรงั้นผมจะวิ่งรอแถวนี้ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งหาเลือดแถวนี้นะผมว่ามันต้องมีนี่ไงมีจริงด้วย
อืม
<laughs> อะไรวะคุณเนี่ยเฮ้ย
คือแบบ คือแบบเออ
จริงจังเลยครับน่าจับมาเป็นคนโดนล่าจริงนะผมว่าเกมน่าจบตั้งแต่สองนาทีแรก
เพราะว่า เออนาทีเดียวจบตรงนี้
จบแต่นาทีเดียวจบโอเคผมจะทำการใช้ท่าไม่ตายของผมปล่อยระเบิดเข้าไปจัดไปหนึ่งน้ำนี่โดนไปหนึ่งทีเจ็บๆครับผมนะสองทีเจ็บไปไปรอ cooldown แป๊บนึงมี cooldown ด้วย อันนี้เออโอเคเจ็บแล้วเจ็บแล้วอีกนิดนึงนิดนึง cooldown อีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงโอเคสวยถึงมืออีกดอกเดียวน่าตายนะไปเข้าไปอือเรียบร้อย drop เลือดไหมไม่ได้นะโอเคอุ้ยอุ้ยเฮ้ยกิยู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 ไม่เอาไม่เอายากยากนะยากยากนะครับนะคือแบบยากนะจริงไม่มีอุ้ยอุ้ยกิโกะตกใจตกใจอ้าวอ้าวเดี๋ยวนะกิโกะไม่ได้อะไรอ้าวกิโกะจัดการมันลูกจัดการมันจัดการมันลูกเออนั่นแหละจัดการมันลูกเออไม่สนไม่ตามติดตามไป
เป็นหลัก เอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยซ่อนอยู่ซ่อนอยู่เดี๋ยว
โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บได้รู้สึกเจ็บได้เห็นได้เห็นได้
ทำไมทำไมมัน ทำไมมันโหลดเบอร์นานจังอะอ้าว
โอเคอุ้ยเฮ้ย
ไม่โดนนะไม่โดนนะ
เฮ้ยแล้วใครแล้วใครจะปาน
กูเองกูเองกูเอง
ใครจะปานข้างบน เฮ้ย
เกมค้างเกมค้างเกมค้าง
เฮ้ยไหนไหนจะไปไหนจะหนีไปไหนหนีไปไหนไหนมานี่เร็วมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาคุยก่อนมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนคุยกัน
ค้าง
โอ้โหเอาตายได้ไงวะ
ก่อนอ่า โอเคไม่เป็นไรครับผมนะตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีเท่านั้นครับผมนะสิบนาทีเท่านั้นอีกนิดเดียวเราจะชนะแล้วนะครับผมนะเออคือระดับ step Manhunt บางทีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสู้เสมอไปก็ได้นะแบบเราแบบว่าใช้แบบสมองบ้างก็ได้นะแบบคิดแบบว่าวิธีการแบบแผนหลบอย่างนั้นงี้ไง
ไอ้เหี้ย สมอง ก็พูดง่ายๆบอกว่าเราโง่
เออหลบเป็นแบบ The Matrix เลยนะฮะ
กี้ เมื่อกี้จะบอกว่า คืออสูรประมาณ ห้า ตัววิ่ง มา
เน็ตเยอะเลยครับตัว
โอเคพลังงั้นเดี๋ยวผมจะสำรวจหมู่บ้านรอทุกคนนะผมนะแบบ
อุ้ย
อาสาวิ่งมาหา
ชิลๆนะโอเคมีไข่ด้วยนี่
แล้วเราแล้วเราเป็นใคร เราคือ Rengoku
มีไข่เราเอาไปทำต้มไข่ดาวกินได้ไหมเนี่ย
ฟาร์มหมดแล้วต้องเป็นโดนัต
โอเคดูบ้านนี้บ้านนี้เอ๊ะมันบ้านนี้มีแอปเปิลอ๋อเออว่าทำแอปเปิลทองดีกว่าท่านผู้ชมใช่ใช่มันจะมีบ้านหนึ่งมีแอปเปิลทองผมจำได้อ่ารู้สึกจะเป็นบ้านเอ่อคาคุชิไม่เอาคาคุชิไม่ยุ่งนะฮะชิเขาไม่ได้ทำอะไรเราเราก็ไม่ทำอะไรเขานะฮะเออเป็นแบบคนดีไงนะโอเคตรงนี้
อืมติด
อ่า
อืมแมงมุมพิษ
มีอะไรไหมนี่อันนี้ไงเจอแอปเปิลแล้วโอเคนะได้แอปเปิลเอาแอปเปิลมาแล้วก็อันนี้บ้านไหนมีทองวะเออผมจำไม่ได้อันนั้นบ้านนี้ปะอันนี้ปะใช่นี่ไงโอ้โหดีแล้วครับนะสวรรค์ชัดๆมาเถอะนี่เป็นอสูรด้วยพอนี่โดบแอปเปิลทองด้วยไงยืนรอจริงยืนรอเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรา
อืม โอ้
craft กันดีกว่ามา craft นะครับนะเอาแอปเปิลเข้าไปนะฮะได้มาสามอ่ะฮะแล้วก็อ้าวตายแล้วสี่ลูกนะครับแอปเปิลทองสี่ลูกแต่ผมว่าพอแล้วจริงมันแทบจะไม่ต้องใช้ด้วยนะ
อ๋อนี่เองนะนี่เป็นอสูรเหรอ
เออ
อุ้ยสเกล
แทบจะต้องใช้ด้วยนะฮะ
เจอนี่ Rengoku เลยนี่
โอเค อ่าแต่ว่าเราจะประมาทไม่ได้นะครับผมนะแม้ว่าจะโหดขนาดไหนแต่ก็ประมาทไม่ได้นะจ๊ะอีกนิดเดียวจะเป็นแชมป์แล้วแต่ border บีบบีบมาถึงไหนวะเนี่ยทำไมรู้สึกมันยังบีบมาไม่ถึงสักทีเดี๋ยวนะโอ้โหนี่คุณไม่แบบไม่มาโผล่หน้าเจอผมเลยอ๋อแบบทักทายอะไรเงี้ย
พอดีกูเจอทีมไหม
นี่ผมกำลังฝึกฝนตัวเองให้
แบบ
สวัสดีกัน
ทัก
กลายเป็นเสาหลักอยู่
เออฟาร์มก่อนนะขอเล่นฟาร์มก่อนอะไรอย่างงี้
เราไม่เน้นป่า
มามา
เหลือเจ็ดนาทีครับนะเจ็ดนาทีอู้มีไดคิด้วยนี่ไดคิเจอไดคินะสวัสดีไดคิไหนไม่ฆ่าเราใช่ไหมใช่ครับผมนะโอเคตอนนี้ผมกำลังอ่าวิ่งหาอะไรบางอย่างอยู่โอ้ border บีบนะโอเคนี่ไงผมเจอเขต border แล้วไป border โอเค border อยู่นี่เรารีบเข้ากันดีกว่านะฮะเข้าก่อนนี้ก็โอ้โหนิสโกะเดี๋ยวโดนระเบิดนิสโกะเข้าไปนี่เจ็บนะฮะเจ็บเลย นะ
Mugen Train เหรอโอ้ๆโอ้
โอเคแล้วก็ตอนนี้ผมจะวิ่งมา
Mugen Train เกิดดักหน้า
โอ้มุเกนเทนมุเกนเทนนี่ไงมุเกนเทนไม่น่า แล้วดูมุกเกนเทไปเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เมื่อกี้คุณตังค่า
นะใช่ stalker ไง stalker
ไม่ไม่เมื่อกี้มัวแต่ตกใจรถไฟ
อ่ะโอเคตอนนี้ border บีบมาแล้วหมดยังวะนี่สามร้อยบล็อกเนี่ยยังนะครับนะอีกนิดนึงเดี๋ยวผมยืนดู border บีบแล้วกันนะครับนะยืนดูนะยืนดูความสวยงามของ border นะฮะเออบีบมาบีบมาบีบมาโอเคเดี๋ยวผมถอยเข้าไปนิดนึง
โอ้วิธีลงเหมืองยัง
เอาเอามาดิเจอแล้วเจอกันแล้วอุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นอ่ะระวัง
โอ้โฮ
border บีบนะระวัง border บีบเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ border บีบเจ็บนะเอา
อืม
border บีบอยู่แล้วตอนนี้ border อยู่แล้วเอ้ยอุ้ยเอาว่ะ
ตังตังจุดเกิดโอ้จุดเกิด จุด จุดจุด
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโดนไป
เฮ้ยตัง ตัง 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 ตัง
ใจเย็น
จุดเกิดมันอยู่นอก border เพื่อนรัก ใช่นิ่ง
อะไรเหรอ โอเคเอาใหม่นะครับนะโอ้ยเมื่อกี้ผมเจอมัสลิมัสลิมายุงในกันนะครับนะโอเคตอนนี้ border ถือว่าเล็กมากนะแค่สามร้อยบล็อกเท่านั้นเดี๋ยวเวลาอีกห้านาทีครับนะห้านาทีสุดท้ายโอ้น้ำมุกเคนเทนเกิดสองคันเลยเหรอวะ โอ้โหแม่งมาเป็นลำเลยสองลำนะ
ฮะรถไฟเป็นลำด้วยเหรอ?
โอเค เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปดูแล้วกันนะโอ้ยมีบ้านคุณนี้ด้วยบ้านคุณธรรมโยโอ้โหมุกเคนเทน
บ้านหลังพ่อ
เออนี่คือสถานีมุกเคนเทนใช่ไหมฮะสถานีมุกเคนเทนหน้าบ้านคุณธรรมโยนะครับนะโอ้โหธรรมโยที่โชคดีนะแบบมีรถไฟผ่านหน้าบ้านด้วยนะฮะว่าไปแล้วเดินเข้าไปดูนิดนึงแล้วกันนะฮะ
บ้านหลังเยี่ยม
แต่ว่าเอ๊ะคุณธรรมโยเขาจะตบเราปะวะแต่ก็เป็นอสูรเหมือนกันอ่ะเขาคงไม่ฆ่าเราหรอกใช่ไหมทักทายเหมือนกันนะสวัสดี สวัสดีฮัลโหลมีบอทมุสันเราอีกสามอันดูเข้าไปโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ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 มากตกใจจริงๆตกใจตกใจมากใจเย็นใจเย็นเอ้ย
อุ๊ย อะไรอะไร
อุ้ย อุ้ย
ไม่
อุ้ย
เออ
โหที่เผลออะ
กูกลัวอะไรตาย
ที่เผลออะโอ้โหตกใจเลย
กูกลัวอะไรตายรู้รู้
โอ้
อ้าวไม่ยอม
โหยทำไมได้ที่เผลอกันอย่างนี้ไม่ดีเลยนะครับไม่ดีกันเลยนะครับเฮ้ยผมจะมาอยู่ตีนเขาแล้วอยู่สถานที่ดีนะครับนะเพราะผมเจอเรนโกคูด้วยแต่เราจะไม่สู้นะฮะเราจะไม่ยุ่งโอเคอุ้ยเอ้า
ตัวเหี้ยอะไรเชียว ตังคุยเรื่องยุทธศาสตร์แล้ววะเดี๋ยวนี้
เขานาตากุโมะเขาต้องลุยเอาดิเอาดีครับเอาดีคุณทันมิฮะ
เชี่ยอะไรวะแมงมุมโดนตังคนนี้ไม่ตายคืออะไร
คุณผมเห็นว่าคุณกำลังโดนอสูรไล่มาถ้าคุณได้ผมช่วยไหมเฮ้ยตอนนี้เหลือสามนาทีสุดท้ายมานะสามนาทีสุดท้ายอ้าวอ้าวเดี๋ยวนะทำไมทุกคนขึ้นมาหมดเลยอ่ะทุกคนขึ้น
อืม อ้าว
quest หมดเลยอ่ะอยู่ไหนกันเนี่ย อยู่ไหนกันอุ้ย อันแน่มาอีกแล้วมาที่เผยอีกแล้วนะอุ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหทำไมผมเห็นเอ้าคุณล่องหนเนาะ เฮ้ย
<chuckles> ใครจะไปแคร์เคล็ดลับ
เฮ้ย เฮ้ยสูตรไหนเฮ้ยสูตรไหนวะ ไอ้อย่าเอ้ยจะหูอืมอืมนี่นี่เห็นนะเห็นแบบแบบเห็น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 แบบแยกร่างเหรอแยกร่างเหรออะไรยืนยืนอะไรยืนมอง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 อะไร
ไม่ได้ฟัง เฮ้ย โอ้เฮ้ย
ยืนมองอะไรยืนมองอะไรโอ้โหเคยน่ากลัวมากลองหนนี้น่ากลัวมากไม่รู้ละผมวิ่งก่อนแล้วกันวิ่งก่อนแล้วกันนะครับโอเคเหลือสองทีสุดท้ายสองทีสองทีวิ่งแล้วกันไปรู้ละสองทีท้ายกันนะผมจะเป็นนี่ไงใกล้ใกล้โอลิมปิกไงโอลิมปิกนะครับนะนี่เขาตีมเลยวิ่งครับนะวิ่ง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 
คือไงวะ แยกร่าง เฮ้ย <unintelligible> โอลิมปิก ได้เลยโอลิมปิก
อะไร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 เห็นนะเห็นนะมามาปามอัศนงอัศนีอะไรอัศนงอัศนีอะไรอัศนีอะไรใช่ไหมใช่ไหมวิ่งอย่างเดียวฮะโอ้โหทอมครูซก็สู้ไม่ได้จังหวะนี้อันแน่ตามมาละอุ้ยอืม
มาแล้วอุ๊ย ๆ อืม
นี
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วคุณฆ่ากันเองทำไม
ดัก
แล้วพูดแล้วไอ้ฟ้าล้อขนแล้วก็พูดมาโดนไอ้ฟ้าเลย
ไม่รู้ไอ้ฟ้าล่องหนแล้วก็ตีกูตายไปด้วย
เอาดาบเป็นวิกหาย
เฮ้ย แน่ ยากเดี๋ยวกับนี่ไงแต่คนเองไงโอเคอุ้ยอันแน่แน่ตามมาเป็นขโยงเลยนะคุณใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นอุ้ยอุ้ย
อุ้ย ไอ้ฟ้ากูเจ็บไอ้เพื่อนฟ้ากูตายแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ใจเย็นป้าใจเย็นอีก่อนใจเย็นคุยกันได้คุยกันได้ปะเออคุยกันได้หนึ่งทีสุดท้ายหนึ่งทีสุดท้ายก่อนนะโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นทุกคนเราคุยกันได้เราคุยกันได้ใช่ไหมใช่ไหมมามาเถอะมาตอนนี้ห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้วเออมามาห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้วมาหนึ่งทีสุดท้ายห้าแล้วไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาฆ่าแกหมดฆ่าแกหมดเลยนาทีสุดท้ายมาดีมาดีเอานี่มาดี
เดิน โอ้โอเค
ฟ้าหลัง ไอ้มาดี ไอ้อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บแล้วก็ประมาทไม่ได้นะทุกคนเจ็บเหมือนกันเนี่ยเจ็บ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 ใจเย็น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 โดบก่อนโดบก่อนโดบแป๊บนึงโดบแป๊บนึงแป๊บนึงอ้าวพุ่งมาพุ่งมา creeper อีกเอาพุ่งมา creeper โดนดิโดนดิสุดท้ายยังไงยังไงห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้โห
กู
เรียบร้อยครับผมนะ เอ้ยใช่แล้วอ่ะเออแบบนะก็เข้าใจนะครับแล้วก็แบบว่าเราเป็นอสูรเลยเด้อเออมันก็อาจจะแบบโกงกว่านิดนึงนะโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับผมสับ Manhunt ในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะก็อ่าถือว่าก็ก็ดีนะเออคือแบบว่าเราเป็นอสูรมันก็เล่นโกงดีกันนะแค่แบบว่าเราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเท่านั้นนะครับผมนะก็มันก็ไม่ได้ลำบากเลยนะเป็นอสูรนะเออแต่แบบครั้งที่แล้วพวกคุณแบบดูลำบากกันมากนะ
เออไม่โกงครับ
ดูแบบลำบากดูแบบลำบากกันมากนะครับแบบว่าโอ้โหโดนวิ่งไปเจอนู่นเจอนี่เต็มไปหมดเลยนะครับผมนะก็อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
สตีฟ
อันนี้ไม่ใช่ละ
เรา
อันนี้ไม่ใช่ละโอเควันนี้ผมkoontang
ต้อง
gamerz ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีสวัสดีครับผม ไปจ้า
บ๊ายบาย เจอกัน
ตาแดงเลย